คู่ความสามารถตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความโดยการท้ากันได้หรือไม่ แล้วถ้าหากได้ความว่าศาลพิพากษาตามยอมตามที่คู่ความตกลงท้ากันไปแล้ว กรณีเช่นนี้ หากนำเรื่องเดียวกันมาฟ้องเป็นคดีใหม่ คดีหลังจะเป็นฟ้องซ้ำหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ในการทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะคะ คู่ความสามารถทำสัญญาประนีประนอมยอมความในลักษณะที่เป็นการตกลงท้ากันได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มีคดีเรื่องหนึ่งค่ะ ตัวของโจทก์จำเลยเนี่ยเขาฟ้องกันเป็น2คดี คือมีคดีแพ่ง1คดี แล้วก็คดีอาญา1คดี ทีนี้ปรากฏว่าในคดีแพ่งค่ะ เขาก็ตกลงท้ากัน โดยถือเอาผลคำพิพากษาของศาลฎีกาในคดีอาญาก็ตกลงกันง่ายๆเลยค่ะว่าถ้าในคดีอาญาศาลพิพากษาให้ตัวของโจทก์ชนะคดีแพ่งโจทก์ก็ชนะด้วย แต่ถ้าศาลในคดีอาญาพิพากษาให้ตัวของโจทก์แพ้ในคดีแพ่งตัวของโจทก์ก็จะแพ้ด้วย ทีนี้ค่ะข้อเท็จจริงได้ความว่าคำพิพากษาของศาลฎีกาในคดีอาญาเนี่ยศาลพิพากษาให้ตัวของโจทก์ชนะคดี แน่นอนค่ะว่าดังนั้นในคดีแพ่งศาลก็จะพิพากษาให้ตัวของโจทก์ชนะคดีได้นั่นเองเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าคู่ความสามารถตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความในลักษณะที่เป็นการท้ากันได้นะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราเทียบเคียงได้จากคำพิพากษาฎีกาที่ 3951 ปี 62 ทีนี้ค่ะก็มีคำพิพากษาฎีกาที่น่าสนใจอยู่1ฎีกาค่ะ เป็นกรณีที่คู่ความเนี่ยตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความกันในลักษณะที่เป็นการท้ากันเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่เขาตกลงท้ากันโดยลักษณะที่มีการพูดว่าเราจะถือเอาผลคำพิพากษาของศาลในคดีก่อนนะ แต่ไม่ได้บอกว่าถือเอาผลคำพิพากษาของศาลใด เพราะศาลยุติธรรมเนี่ยมันก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ศาลด้วยกัน คือศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกาถูกต้องไหมคะ แต่ทีนี้ตอนที่เขาตกลงท้ากันเนี่ยเขาก็ตกลงท้ากันแค่ว่าถือเอาผลคำพิพากษาของศาลนะ แล้วไม่สามารถรู้ได้ว่าศาลไหนศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา เรื่องนี้ค่ะก็มีคำพิพากษาฎีกาที่ 308 ปี 2563 ได้วินิจฉัยวางหลักให้คำตอบเรื่องนี้ไว้ว่าถ้าตัวของคู่ความตกลงท้ากันโดยถือเอาผลของคำพิพากษาของศาลและไม่ได้บอกว่าเป็นศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกาศาลฎีกาวางแนวเลยค่ะว่าก็ให้ถือเอาผลคำพิพากษาของศาลที่ถึงที่สุดดังนั้นนั่นหมายความว่าจะเป็นคำพิพากษาของศาลไหนก็ได้ ขอแค่เป็นคำพิพากษาของศาลที่ถึงที่สุดแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ โดยฎีกาที่ 308 ปี 2563 ศาลฎีกาก็ได้วินิจฉัยไว้ว่า คู่ความตกลงท้ากันให้ถือเอาผลของคำพิพากษาในคดีที่สอเสือสามีโดยชอบด้วยกฎหมายของจำเลยฟ้องบรรษัทบริหารสินทรัพย์ททหารบริษัทบริหารสินทรัพย์กไก่และโจทก์ทั้งสองเป็นจำเลยร่วมกันขอให้เพิกถอนนิติกรรมการจดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างพิพาทหากผลคดีดังกล่าวเป็นอย่างไรให้ถือตามผลคดีนั้นคู่ความมีได้ตกลงกันให้ถือเอาผลของคำพิพากษาศาลชั้นต้นเป็นข้อวินิจฉัยตามคำท้าดังนี้ต้องถือว่าคู่ความมีเจตนาถือเอาผลของคำพิพากษาที่ถึงที่สุดเป็นข้อวินิจฉัยในประเด็นที่ท้ากันเมื่อระหว่างการพิจารณาของศาลฎีกาปรากฏว่าในคดีที่ท้ากันศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาว่าบรรษัทบริหารสินทรัพย์ททหารรับโอนทรัพย์พิพาทมาโดยชอบถือว่าศาลฎีกาได้วินิจฉัยชี้ขาดประเด็นเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพิพาทตรงตามคำท้าที่โจทก์ทั้งสองและจำเลยตกลงท้ากันแล้วตามวิแพ่งมาตรา138โจทก์ทั้งสองและจำเลยจึงต้องผูกพันตามคำท้าที่ตกลงกันตามผลของคำพิพากษาศาลฎีกาตามวิแพ่งมาตรา145โจทก์ทั้งสองย่อมมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพิพาทมีอำนาจฟ้องขับไล่และเรียกค่าเสียหายจากจำเลยได้ ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะถ้าหากว่าศาลพิพากษาตามยอมตามที่คู่ความตกลงท้ากันไปเรียบร้อยแล้วถ้าหากได้ความว่าโจทก์เอาเรื่องเดียวกันมาฟ้องจำเลยเป็นคดีใหม่คดีหลังเป็นฟ้องซ้ำไหมคะเรื่องนี้ค่ะเราก็เทียบเคียงได้จากคำพิพากษาฎีกานี้ค่ะ ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า คดีก่อนมีประเด็นว่าโจทก์ทั้ง7มีอำนาจฟ้องขับไล่จำเลยทั้ง15ออกไปจากที่ดินพิพาทและเรียกค่าเสียหายจากจำเลยทั้ง15ได้หรือไม่ซึ่งที่ดินพิพาทในคดีก่อนก็คือที่ดินพิพาทแปลงเดียวกันกับคดีนี้แม้คดีนี้โจทก์จะเปลี่ยนรูปเรื่องจากเรื่องฟ้องขับไล่และเรียกค่าเสียหายเป็นการเรียกทรัพย์คืนและเรียกค่าเสียหายแต่ก็มีคำขอให้จำเลยออกไปจากสิ่งปลูกสร้างในที่ดินพิพาทแปลงเดิมเหมือนคดีก่อนซึ่งโจทก์ก็ยอมรับว่าประเด็นข้อนี้มีอยู่แล้วในคดีก่อนเป็นแต่ศาลยังไม่ได้วินิจฉัยเพราะศาลพิพากษายกฟ้องโจทก์ไปตามคำท้าแม้ในคดีก่อนศาลจะไม่ได้วินิจฉัยในประเด็นแห่งคดีโดยตรงเนื่องจากคู่ความตกลงท้ากันเฉพาะผลคดีแพ่งเรื่องอื่นเป็นข้อแพ้ชนะแต่เมื่อศาลได้วินิจฉัยชี้ขาดคดีไปตามคำท้าของคู่ความให้โจทก์แพ้คดีโดยพิพากษายกฟ้องไปแล้วคำพิพากษาคดีก่อนย่อมผูกพันคู่ความว่าจำเลยมีสิทธิ์อยู่ในที่ดินพิพาทตามวิแพ่งมาตรา145วรรคที่1โจทก์จึงไม่อาจฟ้องจำเลยให้ออกไปจากที่ดินพิพาทเป็นคดีนี้ได้อีกมิฉะนั้นผู้ที่แพ้คดีตามคำท้าก็จะนำคดีมาฟ้องร้องใหม่อีกโดยไม่จบสิ้นอีกทั้งคู่ความในคดีก่อนและคดีนี้เป็นคู่ความเดียวกันและคดีก่อนได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดไปแล้วโจทก์จึงต้องห้ามมิให้นำคดีที่มีประเด็นเดียวกันและคดีถึงที่สุดแล้วมาฟ้องใหม่อีกเป็นฟ้องซ้ำต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา148 เมื่อเราดูคำพิพากษาศาลฎีกากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะสรุปได้ดังนี้ค่ะว่าคู่ความสามารถตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความโดยการท้ากันได้และถ้าหากว่าศาลพิพากษาตามยอมให้แล้วก็ถือว่าศาลได้มีการวินิจฉัยชี้ขาดในประเด็นแห่งคดีนั้นแล้วดังนั้นถ้าหากว่าเอาเรื่องเดียวกันมารื้อร้องฟ้องกันอีกแบบนี้คดีหลังก็จะเป็นฟ้องซ้ำต้องห้ามตามวิแพ่งมาตรา148ได้ค่ะ เอาเลยค่ะก่อนจากกันไปก็ต้องขอฝากรายการโอห์ม ลอว์คอกฎหมายไว้ด้วยนะคะซึ่งก็จะลงทางหน้าเพจสถาบันติวกฎหมายโอห์ม ลอว์ของเราทุกวันจันทร์ 17 น.หรือว่าเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็ลงทาง YouTube Channel ของสถาบันติวกฎหมายโอห์ม ลอว์ของเราด้วยแล้วก็มี TikTok ด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ